เลยครับ นำทีมโดยพระเอกน้องตัวนะครับฝ่ายชายครับพี่น้อง และก็พระเอกน้องจอน และก็น้องเกลนะครับ พร้อมด้วยน้องเทป และก็น้องบาส
โอ้ เจ้า ไอ้มีมันหนุ่ม ไอ้มีสาว
แล้วครับน้องมา ถึงแล้วครับจองบัตรจองตั๋วเข้าสู่ภายในครับ
ชมการให้รำกองยาวจากศิลปินฝ่ายชายในทีมงาน
เดี๋ยวครับพี่น้องสนใจครับต้องการกองยาวแล้วก็ติดต่อ ได้ครับพี่น้อง
ติดต่อได้ครับ
ต้อง
ติดต่ออย่าว่าแต่กองยาวรำไม้ชุมพลดาวตลกน้องบาสก็รำได้
นี่ครับ พบกับน้องน้ำเพชรนะครับนางเอกคุณชาตรีครับสาขาวิทยุเดินทางของบอลสิต พร้อมด้วยน้องพลอยปุก ลงนาม เฮ้ย เชิญเลยครับสำหรับพี่น้องท่านมาถึงแล้วไม่ต้องลังเลใจครับ รายได้ครับ รวมกันครับพี่น้อง จะได้ซื้อเครื่องมือแพทย์ครับมอบให้กับโรงพยาบาลเสนาของเรา เฮ้ยเฮ้ย
การได้รำชุดนี้ครับเป็นการนำกองยาว เดี๋ยวเราจะสับเปลี่ยนการได้รำกันไปเรื่อยๆ
ขอบคุณครับสำหรับทางด้านเสียงปรบมือพี่น้องอยู่ด้านหน้าเวทีเลย นะครับ เราจะได้เริ่มพิธีการออกแขกกัน เดี๋ยวจะได้ประกาศชื่อเรียกกับพี่น้องได้ทราบครับไม่บ่อยครั้งครับที่ศรรามน้ำเพชรการชมการแสดงใกล้บ้านครับพี่น้อง เก้าอี้ของเรายังคงเหลือครับพี่น้องเข้าสู่ภายในกันเลยครับ สำหรับช่วงนี้ เอาเชิญด้านหน้าเวทีเลยครับฝ่ายหญิงครับนี่
ขอบคุณครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ร่วมทำบุญกันในวันนี้ก็ขอให้ท่านมีความสุขกันทุกท่านเลยนะครับรับรองว่าคืนนี้สนุกแน่นอนครับ
เชิญเลยครับฝ่ายชายครับ ตอนนี้ก็ที่กำลังบอกคุณ เนี่ยครับที่กำลังบอกคุณก็บอกคุณกันครับพี่น้อง ตอนนี้ศิลปินในทีมงานของเรา ก็เชิญด้านหน้าเวทีแล้วครับตรงนี้
เดี๋ยวที่เรานะคะ
1 2 3 4 5 6
7 4 เก้าอี้
ใครว่าตามไม่ตามไม่ตามใคร ใจเป็นเราเราเป็นใจที่ไม่เป๋ ใช่เกะกะระรานพานเสเพ เป็นริเกใช่เป็นโจร ปล้นเขากิน
สัญญาการแสดงของทีมงานพระเอกม้าทองคำศรรามน้ำเพชร กำลังเริ่มขึ้นณบัดนี้แล้วครับท่านผู้ชม
เฮ้ ศรรามน้ำเพชร แสดงแล้วจ้า แม่จ๋า
ซุปเปอร์สตาร์ลิเกไทยพระเอกม้าทองคำไอ้หนุ่มจากช่องสามยอดตำนานวัดนเรศวร ศรรามน้ำเพชรทำการแสดงแล้ว ร่วมด้วยวงดนตรีปี่พาทย์สมัยดวงจันทร์บรรเลงร้อง ฉากไฟแสงสีเวทีสุดอลังการมนต์รักไร้สามารถจาตลอดร่วมทีมงานจ้า
กราบขอบคุณคุณแม่ครับที่ร่วมทำบุญมา1,000 บาทนะครับมาจากสระบุรีครับมอบให้กับพระเอกน้องเอ็นของเรามา
เสียงลิเก ป้าจ๋ายายจ๋า ทูลผม จากดวงใจพวกผมเชิญนำพิโรมพบกันเถิดนา
เสียงดีมีทีเด็ด
ขอเสียงไฟเอเซนติเมตร
สอนรามน้ำเพชรเข้ามา กราบเรียนเชิญอย่าช้ามาสิมารวมวงชมกัน
ชมฉากไฟแสงสี เวทีก็มีครบครัน รับประกันผลงานราคานั้นพอดีพอดี
เสียงดังมา เฮ ลิเก จากวีซีดี
รถมีเดียจำกัดครับ
ถ้าถูกใจงานนี้งานหน้ามีก็เชิญหา มา
มาตรฐานเกไทยตอกย้ำจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาศรรามน้ำเพชรทำการแสดงแล้วจ้า
มาแล้วจ้าตาหวาน
เอาทางด้านเอกเรเตอร์ด้านเอก
ชมฉากไฟแสงสี
โอ้โห นี่ครับสวยงามครับพี่น้อง
เวทีก็มีครบครัน รับประกันผลงานราคานั้นพอดีพอดี
เสียงดังมาเฮ ถึงเดินจากวีซีดี หากถูกใจงานนี้งานหน้ามีก็เชิญหามา
หากถูกใจงานนี้งานหน้ามีก็เชิญหามา
เย้ มาทองคำทำการแสดงแล้วจ้า
กราบขอบคุณสำหรับทางด้านเสียงปรบมือ
ขอบคุณครับ
ที่พี่น้องมอบให้กับศิลปินในทีมงานของเราทุกท่าน ศิลปินเราก็ไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทนนะครับ นอกจากการยกมือไหว้และขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่สละทรัพย์ เช่าเก้าอี้และร่วมทำบุญกับ ไม้บุญไม้กุศลครับ รายได้ก็จะได้รวบรวมไว้ซื้อเครื่องมือแพทย์
อย่างนี้
มอบให้กับ โรงพยาบาลเสนาของเรานะครับ และก็จะขอกราบขอบคุณทางด้านคุณแม่ที่มาจากสระบุรีครับ ก็ร่วมทำบุญมาอีก1,000 บาทมอบให้กับพระเอกน้องเพชรมานะครับไปติดไม้มานะครับก็จะขอกราบขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับพี่น้องและสำหรับค่ำคืนวันนี้ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับท่านผู้ชมที่เคารพ ฮะ อะไรนะ อ๋อได้พอมาเปิดงานยันเดี๋ยวตั้งเชิญเลยครับช่วงนี้ ครับช่วงนี้นะครับตอนนี้ ขอขัดจังหวะนิดนึงนะครับก่อนที่ทีมงานของเราจะเริ่มทำการแสดงครับก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับผู้อำนวยการครับโรงพยาบาลเสนานะครับแพทย์หญิงโสรยาครับธรรมรัตน์นะครับ ขอเวลานิดนึง ขอเวลานิดนึงนะครับ เรื่องที่สอง
คุณทีมงานเลยค่ะ ขอขั้นเวลาสักครู่นะคะให้เด็กลิเกหายใจแป๊บหนึ่งค่ะ รอทีมงานนะคะสักครู่ กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องนะคะ ชาวเสนาและไม่ใช่ชาวเสนานะคะแล้วก็ มิตรรักแฟนเพลงของศรรามน้ำเพชรนะคะวันนี้โรงพยาบาลเสนา ขอขอบคุณนะคะท่านทั้งหลายที่มาร่วมดูการแสดงลิเกซึ่งเป็นศิลปะของไทยอันดีงามนะคะซึ่งเหล่าดาราทั้งหลายได้ มาร่วมทำบุญกับโรงพยาบาลเสนานะคะเพื่อ เป็นการกุศลนะคะสำหรับการทำผ้าป่าในการที่จะซื้ออุปกรณ์การแพทย์ถ้าใครขับรถผ่านไปผ่านมานะคะหรือว่าเป็นชาวเสนาจะเห็นว่าตอนนี้โรงพยาบาลเรามีตึกสูง8ชั้นนะคะเพื่อให้บริการกับชาวเสนาและผู้ที่เจ็บป่วย อาจจะมาจากที่อื่นนะคะแต่ว่าเนื่องจากโรงพยาบาลเรายังขาดแคลนในเรื่องของอุปกรณ์การแพทย์และใน ICU ด้วยนะคะแล้วก็เพื่อเป็นการซ่อมแซม ห้องผ่าตัดซึ่งเก่านานนับเกือบ30 ปีแล้วนะคะวันนี้ขอ ขอบคุณนะคะพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมดูลิเกและทำบุญกับพวกเราชาวเสนานะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
เป็นว่าสุดพิธีครับหวังว่าพี่น้องคงเข้าใจครับไฟนี้ครับ ก็ต้องขอกราบขอบคุณอย่างสูงครับนี่ครับเราทำกันจริงๆครับให้พี่น้องได้เห็นกันเลยนะครับ สำหรับในคืนวันนี้ท่านใดที่มีความประสงค์นะครับอยากจะร่วมทำบุญอีกนะครับก็เชิญเลยครับติดต่อกับทีมงานของเราได้เลยครับสำหรับช่วงนี้ และสำหรับค่ำคืนวันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับท่านผู้ชมที่เคารพทีมงานพิพาทขับร้องของคุณสมานบุญจันทร์ ระบบเสียงเด็กและพระเอกชาวรักรถไฟฟ้ามันจะปาดอกอำเภอจังหวัดอ่างทองร่วมทีมงานพระเอกมนรักนางเอกดวงแก้วร่วมกันกำกับการแสดงกับพี่น้องที่ชม ในท้องเรื่อง
เย้
ซุปเปอร์สตาร์ลิเกตลกที่หนูยอดอัจฉริยะแห่งสยามพระเอกมาทองคำศรรามน้ำเพชร ขอจูงกระสูงเกียรติท่านเข้าสู่มิติความสวยงามด้านหน้าเวทีเข้าสู่มิติของการรำและการร้องพระเอกมนรักนางเอกดวงแก้วร่วมกันกำกับการแสดงให้ท่านได้รับชมในท้องเรื่อง
เร่รักสลับร่าง
เล่รักสลับร่าง
เหตุการณ์ เรื่องที่สอง
เหตุการณ์จะเป็นไปเช่นไรครับติดตามท้องเรื่องกับทีมงานของ พระเอกม้าทองคำได้กันณโอกาสนี้ ขอให้ความสุขในการชมการแสดงในค่ำคืนนี้ครับ
อ้าว
เฮ้
อ้าว
เฮ้
อ้าว
เฮ้